สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้พ่อใหญ่ปอมันอยากกินป่นปลาพะนะ เป่งน้ำลงพร้อม เออเฮ็ดหยังพ่อใหญ่
หาปลาดิ
หาปลาเอาบะอันงานนี่คือลงมาอยู่ในพี่
หาอย่าไปดึงขึ้นไหมล่ะเขาปลูกไว้ไหม
ติ ผู้ใดปลูกไว้ มีบ่ล่ะพ่อใหญ่
อืม ว่าไปใส่หมดหรอก
มันก็หกเนาะ <laughs>
น้ำเพิ่นเอาไปที่ไปกินก็ได้
บัดยามนั้นนั่นบ่หลายหลายเนาะ
อืม
คันยามมันเราหามาได้เรา
ไม่เหลือ
เหลือกินเราก็ปล่อยลงแหมพี่น้อง บาดนี้ยามเราบ่ได้ไปหาเราก็สิเอาไปกินเนาะพ่อใหญ่
เดี๋ยวกวนกันนะ
พู้นพู้นพู้นพ่อใหญ่พู้นพู้นอยู่สูงสูงพู้นพู้นแหมทางพู้นแหม พู้นทางพู้นสูงสูง ปลาดุกบ่เห็นติ
เห็นจับบ่ได้
ฮ้วย คือว่าจั่งซั้น
ปลาคอนี่เป็นยัง
เออเออเอาโลด เออแม่นปลาค่อบ่ล่ะ
แม่น
บ่ได้หนีจนติ
บ่ปลาคอนี่ล่ะ
ติเออ
โอ้กินบ่เบิดแล้วปานนี่
ได้ตัวพ่อใหญ่
สามตัว
ได้สามตัว ได้ปลาค่อปลาเข็งโอ้ปลาเข็งก็ตัวบักใหญ่เลย อืมพ่อใหญ่ปอมก็ปลูกเอาวิ่งขึ้นมานำเด้อ มีบักฮุ่งมีกล้วย โอ้ยกล้วยก็เป็นใบเหลียงอีกแล้ว มีบักพร้าวมีหน่อไม้ บักม่วงพู้นต้นบักม่วง บักฮุ่งก็เป็นหน่วยแล้วค่ะ หน่วยคือบ่งาม จ้ะพี่น้อง ปลาต้มเรียบร้อยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ต้มแล้วดีบ่นี่
ปลา
มื้อนี้เฮาสิป่นปลาเด้ครับมื้อนี้
อันนี้น้ำปลาแดกต้มน้ำปลาร้า
ใส่หมดนี่ล่ะบักพริกก็ได้
เออ
นี่ ใส่หน่อยหลายก็ว่า บ่แซ่บบ่เผ็ด อ่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิ ตักไว้เฮ็ดเฮ็ดแจ่วนำเด้อครับพี่น้อง เพิ่นใส่หมดทีเดียวบ่เชื่อว่าเผ็ดอีกละ
เผ็ดคักนั่นล่ะ
แต่ก็บ่เผ็ดคักปานใดดอกเพราะว่าบักพริกก็บ่ถือว่าสิ คันรุนแรงถือว่าเผ็ดคัก นี่
เครื่องครกเอาโลด ออกอีกพ่อใหญ่ออกอีกหลายอยู่พู้น
พอแล้ว
หลายก่อนเฮ็ดแจ่วพู้น เออ
เอาเอาส่ำนี้แม่นบ่
ใส่อีกแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะ เออ
แต่ว่าพอดีแล้วก็ยังบอกว่าออกอีกอ่ะเอาออกก็ออก อ่ะ มา ปรุงจังปึงเฮา
หาหยังน่ะ
จะหาแนวที่ใส่ป่นใส่แจ่วนั่นล่ะบ่ได้หาแนวอื่นดอก
เอาคือบ่เอาใบใส่คือบ่เอาใบใส่
ใบก็ใส่คือกัน นั่นว่าตัว
โอ้ย นี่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 อยู่ตั้ง
เหมือนอายุละครบใหม่นี่ ตำอิหยังก็บ่ได้หรอกคงกับป้ามันหรอกพี่น้อง มันสิให้เขาเจ้าตัดต้นขามมาอยู่เดี๋ยวกกไม้ขามหรอกบาด มื่นแล้ว ครับเห็นแล้วเขาก็ใส่ ปลาตัวครับบัด
ปลาค่อกับพี่อยู่เด้ล่ะพ่อใหญ่
บืนแนวกินได้ล่ะยังนี่ก็ได้ จักหมดจักแมงใส่ลงไปก็ มันก็กินนั่นแหละ ป่นหลอนคักหลาย เดี๋ยวลูกน้องบ่ได้กิน อันเดียวซ้อนกับข้าก้าง
เบิ่งกลางเลยเด้อพ่อใหญ่ โอ้เอ้าปลาเข็งไข่แล้วตัวนั้น
บ่ได้ปล่อยตัวน้อยคือผู้อื่นเด้ครับพี่น้องผมผมปล่อยคนละตัวละป่นหมดเลย
ปล่อยตัวละป่นว่าติ
อ๋อคือป่นนี่มันจะเป็นซ้ำนี้
นั่นเด้ตัวหนึ่งอีก
เดี๋ยวตัวเดียวพอแล้ว
หัวเข้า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 
เอามาครับพี่น้อง มันสิปรุงนี่ครับบาด ปลาแดกนี่มันใส่หลายครับเดี๋ยวนั้นเป็นไดเนาะมันจางนี่นี่กัน
น้ำปลาแดก ถ้าเอาอันนี้ใส่น้ำเอา นี่ใส่น้ำ
โอ้ย เนาะ เข็มก็เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตัวเด็ดเด้อครับพี่น้องบัด นี่คือใบเด้อครับต้องหันลงหัวใส่วันนี้เป็นใบ
ใบกระเทียมพี่น้อง
แนวอื่นที่บ่ให้ใส่อีกดิ พวกหอมดงหอมแดงที่บ่ให้ใส่เลยดิบ่า นี่มาตัดเขา ผู้ใดอยากก็ กินกับเอาเลยบาด คือใบกระเทียมเนื้อตำใส่บักฮุ่งนี่หังจังคักเด้อครับพี่น้อง กินเป็นหอมห่วยห่วยกัน โอ้ยมีเตรียมตา มา จักหน่อยครับพี่น้อง น้องหยังบุ
โอ้ลืมเอาอัน
น้องโบวี่
ปลา
เพราะว่านัวแล้วดิสิใส่หลายกว่านี้บ่ได้ นัวแล้วนัวแล้วแต่ว่าก็ขาดนี่บ่ได้กันนี่ครับ ที่ถ้ากินก็ต้องมีเกียร์
อืมพอละอืม
เข้ม เข้มพอ เอา แต่แจกไปแต่มาบ่มีเนาะอยู่เนาะกินนี่จะหาหยังให้อยู่ให้กินเนาะ เดี๋ยวต้องซิมเด้อบัดนี้เห็นแล้วกินบ่ซิมก็บ่จักแล้วแต่ว่าสิจางสิเข้มเนาะ
จ้าพี่น้อง น่ากินแล้วล่ะจ้ะพี่น้องป่น
มาเด้อครับบัดนี้ก็ได้
ป่นปลาอันนี้ต้มต้มงัวจ้ะ ที่ผัก มีบักเขือต้ม มีบักถั่วมีบักแตง
ไปหาปลาบ่ได้มันหนาว ไปคุ้มบ่ปลาอยู่สายเจ้าของเองบ่
ไปจะนั่งทางนั้น จะนั่งทางนั้นเด้อ เอา พ่อใหญ่ลืมใส่บักกอก เอามาแล้วลืมใส่
กอกมันแข็งใส่ทันได้แล้วเนาะ
บ่แข็ง
ก็มา
เอาใส่ข้าวเออเฮาลงน้ำคราวเดียวแช่ช่องฟรีซไว้ใส่ลงน้ำคราวเดียวมันก็อ่อน
อ๋อ คนปลาบีบกอกใส่นี่แซ่บจับดีน้องนัว
ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาค่อจ้า
ว่าเดี๋ยวปลาดุกมาป่นมันตัวใหญ่โพด
ป่นกินบ่เบิดเลยดิ
จักปีแล้วมื้อนี่พาเลี้ยงน้ำกันบัดนี้เลยบ่เลยบ่อยากกินกันครับพี่น้อง ตัวใหญ่ดิ
อืม อืม
ใส่ขึ้นมาคำ อันนี้กินของน้ำส้มนี่มันแซ่บจ้ะ
ป่นปลามามา
กินข้าวได้แม่เอ้ย ครับพี่น้องมื้อนี้เขาต้มมะเขือขึ้น
มันคืนบ่พ่อใหญ่
บ่คันต้มแล้วบ่มีคืนเพิ่นนี่
บักเขือต้นนั้นมันบ่คืนติ ต้นนั้นต้นใบสดๆอยู่นั่น
อืม เขียขึ้นหมู่หน่วยอัน เขียวๆนี่ขึ้นๆนะครับนี่เขาเจ้ามีสูตรเฮ็ดตัวเขาเจ้าสิต้ม ต้มเปี๊ยๆแล้วเขาเจ้าสิป่นปลา ยามเขาเจ้าป่นปลาเขาเจ้าสิเอาใส่พร้อมจ้ะ แซ่บบักคักเด้อ
อืม ต้มบักเขือพี่น้อง บักเขือต้ม อืมแซ่บไปพี่น้อง ต้มบักเขือ
คำนั้นนี่มอบให้มณฑล กับสุดใจ กับพ่อน้อยคุณบ่ได้เครื่องเด้อ เขาเจ้าก็ว่าอยู่ปาด คำเนี่ยคือหน่วยใหญ่หน่วยโค้งนั่นแต่มันนะ อันนี้ผมเลยไปเห็นคู่โยเอามาปลูก หังจังกว่านี้อีกเพี้ยหน่วยสองนิ้วว่ะ ยาวคักกว่านี้อีก
ดิบอันส้มหวานบัดนี้
ส้ม เพราะว่าหวานเขาเจ้าบ่นิยมเขาเจ้ามักบักขามสม ว้ายของตัวก็ว่ามัน อ้าว คือบักขามหวานนี่เขาเจ้าก็กินแต่กับข้าวกันซื่อเนาะ คือบักขามสมนี่มันรสชาตินิยมหลาย ใส่ต้มใส่แกงก็ได้บักขามหวานใส่บ่ได้ดิ
อืม
นี่ ต้มไก่เขาก็บ่เปรี้ยวไก่เอาอยู่นี่ละ แต่ว่าปีนี้มัน คือเป็นหมากน้อยๆบ่คือจังไดดอก ออกไปทางทุ่งก็บ่มีนะ
อืมพ่อใหญ่บักถั่วต้มก็แซ่บเด้อ อืมบักเขือต้มเจ้า
อืม อย่าเด้ยเป็นไงเนาะเพื่อนเด้ยอยู่ทางกรุงเทพไทยนี่บ้านเฮาซะหนาวคักแท้ หนาวแล้วหนาวแล้ว ทางหมู่เฮาต้นรักกันทางพุ่นก็หนาวคือกันนี่เฮาจัก <laughs> เกียขังอยู่กับผู้กับเขาเนาะต้นรักอะไร <laughs> สิหนาวก็ดอกใส่เสียหลายผืนเลยเพื่อน
อืม
เดี๋ยวฟังอยู่นี่ คล้ายๆคือมันสิออก เขาฤดูร้อนนกสาลิกามันสิบอกว่า นกสาลิกาดิ สาลิกาคือนกเอี้ยงนกเอี้ยงสาลิกาบ่แม่นนกเอี้ยงอันมง
ปลาอันนี้แม่ไปพันมาใส่หลายเนาะ พันต้นไหนว่ามันคือแซ่บแท้
เนี่ยปุ่นอ่ะเฮ้ยพริกแม่หนูด้วยนี่ <laughs> จะบางกินน้อยสุกบ่ได้ จักมันเป็นอีหยัง เน่าเปียลงไปก็แปลกคือกันเลย
มันเป็นตาโพ
จัก
อืม
ปลูกเป็ดโพดผู้ปลูกพริกก็ได้ บ้า เนี่ย จบกันเด้อ เก็บภาษาหน่วยหนึ่ง บายใส่ป่นปลาคักนี่ปลาขามนี่ปลาขามดิบเด้อพี่น้อง เนี่ย นี่คักนี่ คือท้องว่าจะกินป่นปลาพะนะ ที่บังคับให้เรากินเหมือนอยู่ป่นปลามื้อนี้
อืม บ่มันน้อยเนาะ กินข้าวยาย
เมษาสิบ่ให้มันทนเจ็บปากคือเก่าตินั่งอยู่กับหมอบาด
ต้มผักก็แซ่บ แต่แนวแซ่บๆ
จังซี่ล่ะบักเขียขึ้นเฮาต้มนี่มันมันจะออกรสชาติว่า ถ้าเฮาได้จับถึกจับผิดจับถูกด้วยกันกันต้มใส่กันกับบักเขียอันกับบักเขียขาวเจ้าเขียขึ้นนี่แซ่บกว่ากันเผ็ด
นี่หน่วยน้อยๆนี่
อืมมันสิแซ่บคือกัน โอ้ยังเนาะนี่ก็ว่าบักเขียกันล่ะ
<laughs>
เขียน้อยเขียใหญ่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เจ๊น้อยแกแซ่บคือกันเบิด
ก็ ก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่าล่ะ
ว่าแต่ต้ม ต้มผู้เฒ่าแหมพี่น้อง แม่ทองเฒ่าแล้วกินหยังมันต้องกินของแข็งๆบ่ได้
เท่าเราเตียนนี่
เฒ่าตั่วหกสิบหกสิบเอ็ดแล้วเฮ็ดไง
ว่า ข้อยคือบ่ทันเฒ่าปานนั้น
มกรากุมภามีนา อีกสองเดือนก็ครบหกสิบเอ็ดเต็ม
ข้อยก็อยากเฒ่านำอยู่ข้อยคือบ่ได้เฒ่านำไปนำกันวะ
อยากได้เงินผู้สูงอายุ
โอ้ย บ่บ่อยากได้ดอก ก็คือจังอยู่นำกันคือจังเฒ่าลื่นกันหลายแท้ซั่นดอกว่า
อืม อีกสองปีจ้ะอีกปีกว่า เอาพ่อใหญ่เรา อืม แซ่บคักแซ่บแน่ป่น
ถ้าคนสูงอายุแล้วเขาเจ้าก็สิมักกินเป็นป่นเป็นหยัง เป็นเนื้อสังมังขางจั่งซี้นั่นล่ะ เจ้าน้ำซ้ำปลาก็บ่ดี แต่ว่านี่ก็ยังได้อยู่ดอก
เฒ่าแล้วแข้วก็หลุดก็ร่อนไปพี่น้อง
อืม มันจังนึกว่าสมใส่ไก่ซื้อแขวหักวะ
อื้อฮือ บ่สมควรเดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บ่ย
บ่เป็นตารักจักเม็ด นั่งจิ้มไปจิ้มมาจิ้มแข้วเจ้าของ ที่แรกว่ามันดูกไก่คาแข้ว
เออ
<laughs>
<laughs> บ่มันออกเด้หักเด้
อืม
บ่ได้เหงาหยังเก่าอยู่
มันก็สิบ่ดังเปาะดังแปะแหน่ติ
ดังอยู่ดังเกาะอืม
ข้าวติด เอาพ่อใหญ่เรา ดังเกาะแต่บ่ดังแรง มันหั่นไว้โดนแล้วเด้
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ยืมเฮาโดนอยู่ ต่างคนต่างยืมกันเนาะ เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้ใดผู้นั้นก็ แค่สบสว่ากันนี่ต่อไปเด้อครับผมก็ได้ ขอขอบบุญขอบคุณหมดทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็สำหรับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของเฮาก็ได้ ขอขอบบุญขอบคุณคือว่าปีใหม่เฮาแล้วให้โชคให้รวยให้หมานทุกผู้ทุกคนเด้อครับการไปกันมาใหญ่มีภัยอันตรายแก่พี่เจ้าน้องแต่สำหรับมื้อนี้ผมสิกล่าวคำว่า สวัสดีจากพี่เจ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ